The whole world in the palm of my hand, I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม AKF101X นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มจาก EP ครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมสุ่มไปถึง29เศษแล้วนะครับ ของเนเลียสนะครับ แต่ว่า ผมทำไฟล์หายครับ ก็เลยเห็นแค่ผมได้แค่14มั้ง ครับ แต่ที่จริงอ่ะผมได้ไปประมาณ29แล้วนะครับเนี่ย29แล้ว ไหนนี่29ละ29/30ก็จะไม่ให้ประวัติมันซ้ำรอยกับอุนคิโอล่าครับ ก็จะทำการสุ่มอีกประมาณ อีก4ครั้งเราก็จะได้เศษใหญ่นะครับ ก็จะเป็น2เศษนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ถึงไม่รู้ว่าจะนิวออกไปแล้วนะครับ ก็เลยสุ่มต่อเลย ไม่ต้องช้ารีรอ ผมน่าจะคำนวณแล้วน่าจะได้4รอบพอดี ไป สุดท้ายนะลุ้นนั่นแหละได้ยาจีรูครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าอัพเป็น5ดาวได้ยัง ไปนิวครับ ก็วันนี้เราก็จะรีบถ่ายคลิปหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ ยอดวิวผมตกไงไม่รู้นะ ก็แบบทุกคนก็ช่วยผมดูด้วยนะถึงผมจะทำอะไรไม่ดีก็ ช่วยๆกันครับ ได้แล้วครับเนเรียวนะครับ เอานะกดเลย ได้เนวแล้ว โหดเกิน มา สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ ปั้นครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะของจะ ได้ถึงอันไหนบ้างนะ แต่ว่าเราก็ปั้นก่อน เราก็จะไปเทสกันใน PVP เลย ปึ๊บ อัพเลือด ผมว่าเนลต้องเน้นเลือดหน่อยนะเนี่ย เน้นเลือด defense เก่งแกร่งเลย ของน่าจะมีอยู่เยอะอยู่นะ พอสำหรับ ปั้นเลเวล20เอ้ยเรียกว่าเลเวล70ได้อยู่มั้ง คิดดูก่อน ตอนนี้นะครับ ถ้าเราจะลง PVP เนี่ยเนลต้องเลเวล70 up เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ไหว เท่าไหร่ กับการที่จะไปลง PVP นะ มันเถื่อนด้วยแหละ อ๋ออย่างนี้ไปลงมั้ง โอ้หมด ของหมดยับเลย คือแบบ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ อ่ะพอละพอละโอ้หมดเกลี้ยงเรียบร้อย แต่เขาบอกว่าเนเรียลเก่งมาก ผมก็เลยอยากจะลองนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหน เขาบอกว่าเก่งมากเลย ก็ แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับ ที่เมื่อวานที่ผมพูดผิดนะครับ ว่ากาชาปองอ่ะ มันจะออก20ไหมนะคือเขาบอกว่าไม่มีลุ้น5กับ10เลยนะครับ มีลุ้นแค่ มีเอ้ยไม่ใช่ไม่มีลุ้น10กับ20นะครับ มีลุ้นแค่5อย่างเดียว ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมพูดผิดไป ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อ้าวหมดแล้ว หมดทุกอย่างแล้ว ชีวิตนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว เนเรียว 13,000จะไปลงได้ไง ลง PVP จะได้รู้ไงว่า จะชนะเปล่าครับ ไม่อยากจะรู้เหมือนกันนะ แต่แบบว่า อัพแม่งไปเลย12เงินมีอยู่2 ล้านครับ ไม่ต้องกลัว โห เต็มแล้ว ไปครับ 15,000แล้วก็รับของของเขาไปอีก ถ้าผมเล่นได้4ดาวน่าจะคุ้ม 5ดาวยิ่งคุ้มเลย 6ดาวขึ้นไปนะครับ จัดแล้วโหดมาก คือแบบพร้อมปั้นให้เป็นตัวที่สุดที่สุดแล้วล่ะ ก็เฉยๆมา แล้วก็อัพทีมนะครับ เราจะได้เปิดก่อน เพราะเดี๋ยวนี้หลังๆเนี่ยเขานำผมไปกันเยอะแล้ว เพราะว่าเขาได้แต่ตัวดีๆกันนะครับ คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็มารับ quest ไอ้นี่ไม่ทันนะ ก็เลยอดแลก ไม่ใช่ตัวนี้ดิ อดแลกตัวเนี้ยอดแลกไปนะครับ ผมเลยแลกตัวนี้มาแทน อย่างน้อยมันก็น่าจะเพิ่มได้อยู่แหละ ผมคิดอย่างเงี้ยนะ มาอัพเนเลียสครับ ผมจะเรียกนิวได้ไหม ผมขี้เกียจเล่นเนเลียสอะไรสักอย่างเนี่ย เรียกนิวดีกว่า นิวสั้นๆง่ายๆ ที่จริงอะครับ มันไม่ได้ชื่อนิวนะ แต่ว่ามันมี2พี่น้องนะครับ ที่เป็นลูกน้องของเนเลียสนั่นแหละ ต่อเก็บเนวไปนะครับ เก็บเนวไปเลี้ยง ไม่ให้เนวจำความได้แล้วกลับไปแก้แค้นนะครับ แต่สุดท้ายครับ อิจิโกะมาโรอารันคา เนวก็กลายเป็นเนเรียสขึ้นมาครับ ก็ตัวใหญ่ขึ้นจากเด็ก จากร่างเด็กแบบเบาะเนี่ย ก็กลายมาเป็นร่างนี้ก่อน ไปร่างไหนนะ อยู่ปะวะ มีปะ มี ก็กลายมาเป็นร่างนี้ก่อน แต่พอจากนั้นปุ๊บ เปลี่ยนปุ๊บก็เป็นร่างนี้เลยนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นร่างนี้ก็เก่งมากเลยนะ แต่ว่าถ้าถามเอาจริงๆ ถ้าใส่กันตรงๆอ่ะ ผมว่ายังไงไอตัวเนี้ยก็เก่งกว่าอยู่ดีครับ เพราะตัวเนี้ยมันโคตรซาดิส ไอ้นอยโทล่า แล้วคือแม่งเปิดเนี่ย เปิดเป็นร่างเนี้ย คือแบบอย่างโกง ต้องขนาดคิมปาจิยังแบบน่วมเลยนะ แต่ก็ชนะครับ แต่ผมว่าตัวที่น่าจะแบบต้องโหดจริงๆก็คือตัวนี้ พอมันเป็นร่างที่2อ่ะ ของอรันคาครับ มันจะมีร่างนี้ใช่ไหม นี่คือร่างธรรมดา ก็จะมีร่าง1 แล้วก็จะมีร่าง2 มันมีแค่2ตัวในหนังนะครับ ก็จะมีแค่อุนคิโอล่า นี่คือร่าง2 เฮ้ยใช่ปะ มันมีอีกร่างหนึ่งนะใช่ปะ อุนคิโอล่าคือแปลงได้2ร่างนะครับอันนี้ก็แปลงได้2ร่างร่างสุดท้ายเนี่ยต้องถึงขั้น เบียคุยะกับเคียมปาจิ ช่วยกันกระทืบเลยนะครับถึงจะล้มได้ ถ้าใครอยากดูก็อยู่ประมาณ EP ประมาณไหนอะ200กว่าๆเกือบ300มั้งครับประมาณนั้นแหละ ก็ช่วยกันไปดูนะครับเดี๋ยวเขาจะมาทำภาคต่อแล้วเราไม่โม้มากครับลง PVP เลย ผมดองไว้4รอบเท่านั้น เอาลงดีไหม เอาลงเถอะให้ท่านผู้ชมดูด้วยไงว่าแบบมันดีจริงก็เปล่าถึงจะอยู่ยาวแค่นี้ก็โอเคนะเอามาแทนตัวอะไรดี แทนเบียคุยะแล้วกันแต่ว่าอยู่หลังสุดได้ไหม โอเคปจิไปวัดหน้าดีกว่า โอเคเอ้ยก่อนที่จะไปครับ เราต้องอัพนี้ก่อน ครับถึงเราจะเอาไปแค่ตัวเนี่ยไงก็สู้เขาไม่ได้แน่นอนอย่างน้อยเราอัพไอ้นี่ไว้ก่อนครับเผื่อได้เปิดก่อน อันนี้ครับอัพโซ ลืม อัพได้อะไรอะน่าจะเวล3ป่ะ เวล4เลยเหรอ5เลย หมดเกลี้ยงเรียบร้อย อันนี้ก็ยังไม่เปิดแต่ต้องส้มก่อน เอาไว้ก่อนครับเราก็เอามาลองเนวเฉยๆว่าเนว 16,000 อ่ะจะลง PVP ได้ไหมสำหรับ PVP ranking สูงขึ้นไปนะครับตอนนี้ผม188ก็ไม่ค่อยได้ไต่ด้วยแหละ เอาทีมโอ้ทีมนี้ไม่ไหวอะไม่ไหว อันนี้อย่าง2 อย่าง9ตัวที่ผมกลัวที่สุดเลยเนี่ยตอนนี้ถ้าผมจะจัดเอาเนวไปวางนะ ผมต้องเอาเนวไว้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนโทเซนเจาะตายแน่ๆเฮ้ยหรือว่าเอาเนว มาไว้นี้ดีกว่า เอาเนวเปิดก่อนครับเนวเปิดก่อน <laughs> ผมคิดยังไงเอาเนวมาเปิดก่อนเนี่ย ก็เก่งอ่ะเนวก็เก่งอยู่ เอา ทำไมไปไม่ได้ย้ายสิ ย้ายโอเคครับ ซัวโตะไปเลย ผมว่าให้เนวเปิดก่อนอ่ะโอเค ไม่โกงไม่เกรียนกันไป ไหนเราจะมาดูนี่ว่าเนวมันดีตรงไหนเขาถึงอยากได้ ขอดูอันตีมันก่อนแล้วกัน ดูดิลดเหลือ97เปล่า อ๋อทำให้ติดสตันแล้วก็เลื่อนไหลอย่างนี้บิวคุยะถ้าสับน่ะแรงขึ้นอิจิโกะด้วย อย่างนั้นเรามาเอาแบบว่า เอาไงอะ เราเอาสถานะมาให้ติดให้หมด คือติดสถานะหมดเลย เก่งว่ะ แล้วอย่างเงี้ยปู่ซับต่อก็ทั้งเลือดไหลทั้งไฟไหม้ ผมว่านะถ้าอิจิโกะได้ถ้าอันติเนี่ยน่าจะแรง แค่16,000ก็โกงแล้ว เพราะว่ามันติดสถานะเยอะขนาดเนี้ย แต่เกมนี้ผมว่านะ เป็นเกมที่ติดสถานะเนี่ย โหดอยู่เหมือนกันนะ โอกาสจะน้อยนิดอะแต่ก็ติดสถานะ ไปเจ๊ฮิวหน่อย จะอัพเป็น5ดาวแล้ว ตัวเนี้ยเจ๊เนี่ยดีใน PVP นะครับ เอาเจ๊มาดีกว่า แล้วก็สามารถแก้ทางอิจิโกะขาวได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ๊แกเนี่ย ลดฟูลี่ชายครับ ลดการเพิ่มฟูลี่ชายนะครับ เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ลดอะ ก็คือกันอิจิโกะขาวไว้เลยอะ อีกตาหนึ่งนะ อย่างนี้ก็จะมีทีม ไหนไหนขอดูเจ๊ดิ เจ๊แกจะทุ่มได้อีกรอบนึงเปล่า แล้วก็มาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ มาสุ่มแล้วก็รีวิว ยอดวิวก็ลดลงทุกวันเลยนะ คือแบบ คนก็ไม่ค่อยดูนะครับ ก็ ไม่รู้เพราะอะไร ผมก็ทำอย่างนี้ทุกวัน พอผมกลับมาทำคนก็ไม่ดูละ พอผมไม่กลับมาทำเขาก็มาดูกัน ผมก็งงกันนะ ผมก็รีวิวเกมพวกนี้ไปเรื่อยๆ ใครขอมาผมก็รีวิวให้ แต่ส่วนมากเขาชอบดูโปเกมอนมากกว่ามั้ง ผมก็เลยกะจะไปหาเกมโปเกมอนมาเล่น แต่ว่ามันต้องรอเดือนหน้าครับ วันที่ 22 ผมจะแคสเกมโปเกมอนนะครับ ยาวแล้ว ก็จะลงบ่อยหน่อยอะประมาณ 2-3 คลิป ก็ช่วยๆกันดูด้วยนะครับ ผมว่าถึงตอนนั้นคนน่าจะดูเยอะนะ มาชินจิโอ้ยรถฟูลี่ โดนปะ โดนอิจิโกะกับเคมปาจิครับ โดนรถไป ปู่ผมไม่เห็นผมมองไม่ทัน โอ้โดนสวยยับเลย ผมว่าน่าจะไปจบที่เบียคุยะ ผมว่านะ ไม่มีทีมไหนเลย ถึงขั้นต้องถึงเบียคุยะครับ ตัวเปิดอะ ก็มีบางทีมครับ แบบทีมตึงๆจริงๆอะ แบบ 330,000 340,000 อย่างเงี้ย ก็ตึงแล้วสำหรับผมอะ ก็มาเล่นแค่เนี้ยครับ มาให้ดูว่ามันใช้งานจริงได้ แล้วเป็นตัวที่ต่อให้ถึงดาวเท่าไหร่มันก็โกงอะครับ เพราะว่ามันมีอันติ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับว่าจะสุ่มเนวก็สุ่มเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดี ใช้คู่กับได้ทุกตัว ที่ติดหลุดเลือด เอ้ย ที่ติดตัด ที่ติด เลือดไหล ขออภัยด้วย ยิ่งยินนี่ยิ่งสบายเลย ยินนี่เป็นตัวที่ โบนัสเลือดครับ ก็คือสมมติถ้าตีมันเนี่ย มันตีอยู่แถวหลังเนี่ย มันจะสุ่มโบนัสเลือดครับ ว่าจะให้ไปลดเลือดแถวไหน ก็เก่งครับ ยินเป็นตัวที่เก่ง แต่ว่าคนเขาไม่เล่นกัน ตัวนี้ก็ไม่เล่น แต่ผมเอาดาวมาอัพเยอะๆเฉยๆ เพราะว่า ตัวนี้ผมสุ่มได้บ่อยไง ผมก็เลยเอามาเพราะว่ามันถึกดี มันยืนได้นานหน่อยนะครับ ยืนได้นานอ่ะ มันไม่ได้ยืนแบบไม่ค่อยนาน แต่ว่ามันก็ยืนนานมาก ตัวที่ยืนนาน ก็มีแค่นะครับ แล้วก็อัตราการติดคีก็สูงด้วยนะครับ ถ้าติดคีทีนี้ก็คือกรีด ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมก็อยากแบบทำ YouTube ให้ทุกคนชอบ คนก็ช่วยกันคอมเมนต์ อย่ากดดิสก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ